สวัสดีครับ ผมนายเชี่ยว ภักดีณรงค์ขออนุญาตที่จะบอกกับทุกๆท่านว่าความสุขที่เราได้รับที่โคกเพชรสมโนรามากมายเหลือเกิน เราได้ทำงานอย่างมีความสุข เรามีครู เรามีฐานคำการศึกษา เรามีลูกศิษย์ มีผู้ปกครอง ที่ทุกคนรักและศรัทธาโรงเรียน ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่อยู่ที่นี่ ไม่มีวันไหนเลยที่ผมจะรู้สึกว่าเหนื่อย ไม่มีวันไหนเลยที่รู้สึกว่าล้า เพียงแต่คิดตลอดเวลาว่าเวลาเราน้อยเหลือเกิน ทำอย่างไรเราถึงจะทำประโยชน์ได้มากกว่านี้ วันนี้ขอฝากความรักความผูกพันที่ครูมีให้กับนักเรียน ที่นักเรียนมีให้กับชุมชน เราทำสำเร็จแล้ว เรามีย่าโมแล้ว เรามีสิ่งที่เคารพศรัทธาให้กับโรงเรียนแล้ว ขอให้ชุมชน พี่น้องจงเป็นหนึ่งเดียวกัน ผมรักโคกเพชรสมโนราทุกวินาที ขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่อยู่โรงเรียน ท่านมีความตั้งใจมุ่งมั่นในการพัฒนาโรงเรียน และตัวนักเรียน อย่างมีมิติด้วยความตั้งใจอย่างยิ่ง จนเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นสำหรับโรงเรียน ขอให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความก้าวหน้า เจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณมากครับ
ได้เลยวันที่ย้ายมาภาพแรกที่เห็นท่าน แล้วก็ไปเจอนะคะ ผู้ชายคนหนึ่งกำลังล้อมรั้วทำรั้วนะคะทำรั้วหรือว่าขุดต้นไม้อยู่ ก็ถือว่าท่านเป็นผู้บริหารที่เป็นนักพัฒนาที่ดีนะคะ บริหารงานแบบพี่แบบน้องแบบครอบครัว มีอะไรก็คุยได้เข้าถึงได้ง่าย ตลอดเวลาที่ทำงานกับท่านก็เห็นว่าท่านเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน และวันนี้ท่านก็จะย้ายไปนะคะ ก็เหมือนท่านแบบในความรู้สึกก็คือมันเร็วไป รู้สึกว่าใจหายไม่ได้ตั้งตัวเลย แอบเสียใจแอบเสียใจค่ะ แล้วก็มีบ้างที่มันใจหายนะคะ มันไม่ได้รู้สึกว่าท่านจะไปอะไรไหม เพราะว่าท่านไปอยู่ที่ไหนท่านก็ทำงาน เชื่อว่าอย่างนั้น แล้วก็รู้สึกยินดีกับทุกที่ที่ท่านไป
ค่ะสำหรับความรู้สึกที่มีต่อผอ.เชี่ยว ภักดีณรงค์นะคะ จะขอกล่าวเป็นบทกลอนดังต่อไปนี้ค่ะ ได้เวลาลาจากนั้นมาถึง 2 ปีจึงซึ้งใจต้องไกลห่าง ความผูกพันนั้นไม่เคยจืดจาง เรื่องบางอย่างยิ้มแย้มมิลืมเลือน ด้วยเส้นทางยาวไกลให้ย่างก้าว สู่ดวงดาวพาฝันใครจะเหมือน เป็นเจ้านายเป็นมิตรแท้คอยย้ำเตือน วันและเดือนเคลื่อนไปห่างไกลกัน เมื่อถึงวันเวลาวาระจาก จะขอฝากคำกลอนพรเสกสรร ให้ผอ.เชี่ยวมีสุขทุกคืนวัน คิดถึงกันผูกพันมิรู้ลืม ขอบคุณค่ะ
ผอ.ดีในดวงใจของทุกคนเป็นอย่างไร ท่านผอ.เชี่ยว เป็นนักบริหารผู้ปฏิบัติลงมือกระทำ ซึ่งทำให้เป็นแบบอย่างที่ดีกับคณะครูในโรงเรียนทุกๆท่าน ท่านผอ.เชี่ยวลงมือปฏิบัติทำงาน ด้วยความเต็มใจและไม่เหน็ดเหนื่อย ท่านผอ.เชี่ยวเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คณะครูและบุคลากรทุกท่านในโรงเรียน ท่านไม่เคยชี้นิ้วสั่งงาน ซึ่งเป็นผู้บริหารที่ดี ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก ท่านผอ.เชี่ยว ลงมือปฏิบัติ ให้ลูกน้อง ให้ครูบุคลากรทุกท่านเห็นว่าการลงมือทำมีค่ามากกว่าคำสอน ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง หากไม่มีผอ.เชี่ยวคนนี้ ข้าพเจ้าก็คงไม่ได้กลับ มายังบ้านเกิด มาอยู่กับครอบครัว และก็มาเจอโรงเรียนที่ดีๆแบบนี้ รักและเคารพท่านผอ.เสมอค่ะ
ผอ.เชี่ยวเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ว่าจะเป็นด้านการปฏิบัติงานหรือการปฏิบัติตนนะคะ ผอ.ทำให้เห็นเป็นให้ดูให้เราเรียนรู้จากการกระทำนะคะ หนูสามารถสัมผัสได้ถึงความแน่วแน่ ความตั้งใจ ความอดทน ความเสียสละ หรือแม้แต่กระทั่งอุดมการณ์ในการทำงานอันแรงกล้า พลังบวกต่างๆในการปฏิบัติงาน ให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เวลาที่ไม่ถึงปีที่ได้สัมผัสกับผอ.นะคะ ผอ.เป็นผู้บริหารที่ดีค่ะ เป็นคนที่ติดดิน เป็นกันเอง เข้าถึงง่าย เข้าใจผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ จึงทำให้เป็นที่รักของคณะครูทุกท่าน ได้ใจคุณครูทุกท่าน และหนูเชื่อมั่นเสมอว่า ไม่ว่าผอ.จะไปอยู่ที่ใดก็แล้วแต่ ที่นั่นจะมีความเจริญ และพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเสมอค่ะ หนูขอให้ผอ.มีแต่ความสุข ความเจริญ และสนุกกับที่ทำงานใหม่มากๆนะคะ
ท่านผอ.เชี่ยว ภักดีณรงค์ ท่านเป็นครูผู้ให้วิชาความรู้ เป็นผู้บังคับบัญชา ผู้ให้โอกาส และให้คำแนะนำคำปรึกษาที่ดีเสมอ ท่านจะคอยให้กำลังใจ และคอยสอนครูลินเสมอว่าเราเป็นข้าของแผ่นดิน เราต้องตอบแทนแผ่นดิน ต้องทำเพื่อแผ่นดิน ทำเพื่อนักเรียน และในการทำงาน ต้องคอยช่วยเหลือผู้อื่นเสมอเมื่อมีโอกาส ท่านจะคอยให้กำลังใจให้พลังบวกกับครูลินเสมอ ท่านเป็นมากกว่าผู้บังคับบัญชา เป็นมากกว่าอาจารย์ แต่ท่านคือครอบครัว ท่านคือร่มโพธิ์ร่มไทรที่คอยปกป้องคุ้มครอง และดูแลพวกเราเสมอ ครูลินรู้สึกโชคดีที่ได้เป็นลูกศิษย์ของท่าน และยังได้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ครูลินจะนำคำสอนของท่านติดตัวไปเสมอ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณผอ.เชี่ยว ภักดีณรงค์นะคะ ที่คอยชี้แนะแนวทางในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอบครูผู้ช่วยหรือในการทำหนังสือราชการต่างๆ อันไหนที่ไม่ได้ผอ.ก็ให้คำแนะนำตลอด รวมไปถึงถามไถ่ในเรื่องความเป็นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าปาวเองเป็นคนต่างจังหวัดแล้วมาทำงานไกลบ้าน ก็จะชอบถามไถ่เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็มีหนังสือทีแรกก็ได้ข่าวผอ.ย้าย ก็แอบใจหายอยู่นิดๆ แต่ว่าก็ขออวยพรให้ผอ.นะคะ มีความสุขกับหน้าที่การงาน และก็ขอให้ผอ.เชี่ยวนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
3 ปีท่านสรรสร้าง คืนสู่ทางที่สดใส โคกเพชรได้เติบใหญ่ เพราะผู้ให้ผู้เสียสละ ถึงคราท่านต้องก้าว มีเรื่องราวให้กล่าวขาน พวกเราพร้อมสืบสาน อุดมการณ์ท่านสืบไป